สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลเต็งเล็งเป้า ประจำวันเสาร์ที่ 8 มิถุนายน 2567 สำหรับท่านใดที่หาที่เชียร์ฟุตบอลอยู่ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลเต็ง หรือฟุตบอลสเต็ปแบบครบวงจร และมีเกมให้เล่นแบบครบครัน ปลอดภัยได้มาตรฐานสากล เชิญที่ลิงก์ปลอดภัยใต้คอมเมนต์นะครับ ทีเด็ดฟุตบอลเต็งวันนี้ คัดมาให้เด็ดๆอยู่หนึ่งคู่เป็นฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติ เป็นการพบกันระหว่างโปรตุเกสกับโครเอเชียสำหรับโปรตุเกสเอาจริงทุกเกมเวลาเล่นในบ้าน โดยเฉพาะเกมอุ่นเครื่อง ซึ่งฟาดชัย 6 นัดรวดยิงกระจาย 27 เม็ด เสียแค่ 4 แต่วันนี้เจองานหนัก เนื่องจากคู่แข่งอย่างโครเอเชีย ไม่หมูแน่ แถมมีนักเตะชั้นดีเพียบไม่แพ้เจ้าถิ่น ประกอบกับฟอร์มแข็งแกร่ง เก็บชัยต่อเนื่องมา 5 นัด และพลาดท่าเกมเยือนกระชับมิตรนัดเดียวตลอด 7 หนที่ผ่านมา เชื่อว่าบรรดาตัวหลักน่าจะเลือกถนอมตัวไม่ให้เจ็บก่อนทัวร์นาเมนต์สำคัญดังนั้น ด้วยสถานการณ์และผลงาน เชื่อว่าตาหมากรุกน่าจะยันอยู่ เชียร์โครเอเชีย ไปครับวันนี้ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ วิเคราะห์ผิดพลาดยังไง ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ